สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมาเที่ยวนะคะ ที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แล้วก็เราก็มาเจอสวนบอนสีสวนหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าสวนนี้นะคะ มีบอนสีสวยมากๆเลย และบอนเก่าเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ จะพาไปชมกันค่ะ แหมพอเดินเข้ามานะคะ ก็เจอบอนสีสวยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ มีหลายตู้มาก ทางนู้นน่าจะเป็นเจ้าของสวนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ้าของสวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะ
วิจรุตครับ
คุณวิสรุตอ๋อโอเค บอนสีเยอะมากๆเลย แบบอันนี้เนี่ยจำหน่ายทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
ก็มีขายบ้างครับ
อ๋อมีขายบ้างใช่ไหมคะ
ครับ
เยอะมากมายเลยบอนเก่าทั้งนั้นนะคะ ที่นี่อยู่ตั้งอยู่ที่ที่เกิดว่าคนเขาจะมาเนี่ยใกล้ที่สุดเนี่ยตรงไหนคะ
ก็อยู่ติดถนนเอเชียเลยครับ ตรงข้ามคลังแสงสาม
คลังแสงสามอ๋อ
นครสวรรค์ครับพยุหคีรี
โอเค เดี๋ยวเบอร์โทรนะคะ เราก็จะแปะไว้ด้านบนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบอนเก่าด้านด้านหลังนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ มาถูกใจนะคะ ถูกใจตรงนี้ก็คือ ชินบัญชรนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เนี่ยชินบัญชรเนี่ยจำหน่ายทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะ
อันนี้ตั้งแม่ครับ มีจำหน่ายอยู่ก็ต้น เล็กๆครับ ต้นกระถางสี่นิ้ว
ราคาประมาณเท่าไหร่คะกระถางสี่นิ้วชินบัญชร
ก็เริ่มต้นแต่แปดร้อยขึ้นไปครับ เป็นชินบัญชรโบราณครับ
อ๋อชินบัญชรโบราณเริ่มต้นนะคะแต่แปดร้อยบาทขึ้นไปอันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสายสะสมนะคะแปดร้อยบาทเนี่ยถือว่าราคาโอโอเคเลยฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะได้มาราคาแพงมากๆเลยนะคะแต่ก็สวยมากๆเหมือนแบบนี้เลยค่ะนะคะช่วงนี้นะคะใครอยากเก็บนะคะชินบัญชรนะคะมาที่สวนวิสรุวิษณุบอนสีได้วิสรุตบอนสีได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีบอนเก่าเยอะแยะมากมายเดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งค่ะส่วนด้านนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะที่ว่าเขาเพาะเมล็ดไว้นะคะก็สวยเช่นกันค่ะ
ใช่
ส่วนด้านนี้นะคะคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้ตู้หนุมานครับ
หนุมานทั้งหมดเลย
ใช่
หนุมานหักด่านหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้เป็นหนุมานคุกฝุ่น
อ๋อหนุมานคุกฝุ่นอ๋อเวลาเขาออกสีเขาจะเป็นแบบนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
อาซู หนุมานคุกฝุ่นสวยมากๆเลยอันนี้จำหน่ายหรือเปล่าคะ
อันนี้ ขายต้นแม่อยู่ครับ ต้นแม่มีขายอยู่สองสามต้น
ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้ต้นละพันครับ
ต้นละพันหนุมานคุกฝุ่นต้นละพันสวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะเพิ่งเคยเห็นเคยเห็นแต่เขาต้นเบบีนะคะเนี่ย โอ้ต้นละพันถือว่าไม่แพงเลยค่ะต้นใหญ่มากตั้งแม่ได้เลยนะคะหนุมานคุกฝุ่นแล้วอันนี้อะคะหนุมานหักด่าน
นี่อมพา
ฮะ
อมพา
อ้าวอมพระพาเหรอคะทำไมใบขาวอ่ะสวยเนาะ เคยเห็นแต่แบบว่าเป็นหับอมพระพาแต่ว่ามันเป็นสีอื่น
อมพาไม่อยู่ในตู้
เหมือนหักด่านเลย
เลยเชือกนิดนึง
อ๋ออ๋ออยู่ในตู้เลยเผือกไปนิดนึงโอ้แต่สวยมากๆอืม เกิดว่าบอนสีอยู่ในตู้อบนานนะคะ สีเขาจะจืดๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงนอกตู้เนี่ย สีเขาจะเข้มข้นขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็ได้ความรู้จากฟาร์มคุณวิศรุตมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเดินดูด้านนู้นค่ะ
ถ้ามัน ถ้ามันโตแก่เต็มที่มันก็จะเปลี่ยนสี
อะไรนะคะ
ถ้าแก่เต็มที่แล้วถ้ามันแก่เต็มที่แล้วยิ่งมันอยู่ในตู้มันจะสีมันจะเปลี่ยน
อ๋อ ถ้าเกิดบอนสีนะคะ แก่เต็มที่แล้วอยู่ในตู้เนี่ยสีเขาจะเปลี่ยนเขาจะดูไม่สวยไม่ไม่ค่อยสวยเลยนะคะ ด้านนี้หงสุวรรณเยอะมากๆเลยเห็นไหมคะ สวยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะว่ามีบอนสีอะไรบ้างค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ อลังการมากนะคะ มีบอนสีมากมายเยอะแยะไปหมดเลย มีเอ่อเขาเรียกอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นต้นแม่ของเขานะคะ สวยมากๆ โอ้ยมีขุนเมืองด้วย มีบอนเก่าทั้งนั้นเลย เสือป่าก็มี เสือป่ามีต้นลูกไหมอยากได้
เสือป่าเดี๋ยวต้องถามคนปลูก
สวย ค่ะ โอ้ยสวยมากๆเพื่อนๆโอ้โหสยามสยามนลเขต
จอย เสือป่ามีต้นลูกไหม
โอ้โหเพื่อนๆดูสิสวยๆทั้งนั้นเลย ทศกัณฐ์ค่ะ โอ้ my god สวยจริงๆนะคะ อันนี้หนุมานคลุกฝุ่นของเขานะคะ สวยมาก เออไม่ใช่หนุมานหักดานสวยมาก เพื่อนๆ ถ้าอยากมาแถวนี้นะคะ เพื่อนๆมาเลยนะคะ สวยมากๆเลยสวนวิศนุบอนสีนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์โทรไว้นะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆอยากมาชมสวนนะคะ เขาก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะ บอนสีเขาจะเยอะจริงๆค่ะ ใช่ โอ้นี่นี่นี่ด้านนี้ก็สวยๆทั้งนั้นเลย มีเพชรจรัสแสงก็มี นี่เพื่อนๆคะบอนสีสวยมากๆ เพชรจรัสแสงนี่เห็นไหมคะ
ต้นนี้สวยนะ
สวยจังเลยค่ะ มีต้นลูกไหมคะเพชรจรัสแสง
มี
คะ
มี มีต้นลูกอยู่
โอ้อยากได้ เดี๋ยวต้องขอไปปลูกซื้อไปปลูกบ้างเนาะ อืม สวยทั้งนั้นเลยเพื่อนๆค่ะ
ใช้ต้นหน้าแขวนต้นลูกอยู่ไหน มีเพียบ ต้นเมื่อวานไปไหนแล้ว เมื่อวานเราซื้อไปแล้ว ฝั่งนู้นเลยพาพี่ไปฝั่งนู้นเลย
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้อะไรคะเนี่ย
อันไหนครับ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ท้าพันตาครับ
เท้าพันตา อ๋อ สวยค่ะ สวย เออเหมือนที่บ้าน แต่ว่าที่บ้านจะแบบว่าอยู่ในตู้เนาะ จะไม่ไม่เข้มแบบนี้นะคะ อันนี้อะคะ อันนี้อะคะ
ทุกคน
หนุมานคลุกฝุ่นเนาะ สวยจังนะ กัลยาก็สวยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ อุ้ยเขามีบอนที่แบบว่าเราไม่เคยรู้จักอะเยอะมากๆเลยนะคะ โอ้นพเก้าใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับเอ้ยอันนั้นเจ้าจักรพรรดิครับ
โอ้ my โอ้เจ้าจักรพรรดิสวยขนาดนี้เลยเหรอคะ โอ้เจ้าจักรพรรดิโอ้ my god สวยค่ะเพื่อนๆ สวยจริงๆเลย และเขาก็มีนะคะเบบีนะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ เพื่อนๆก็ติดต่อมาได้นะคะสวนวิสรุ วิสรุตบอนสีค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะมากมายนะคะ ใครสนใจติดต่อน้องได้เลยนะคะ ก็ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะเลือกไปหลายๆตัวค่ะนะคะ แล้วก็เขาดูแลดีมากๆเลย แนะนำการดูแลด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
แล้วก็เขาซื้อแล้วเนี่ย หรือว่ามาแบ่งปันจากที่นี่ไปแล้วเนี่ย น้องเขาก็ยินดีจะให้คำแนะนำในการปลูกด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีวิธีการปลูกวิธีผสมดินที่เด็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟาร์มคุณแม่เปล่งเนี่ยจะลองถามเขาอีกทีนะคะ เอฟ ดินเนี่ยคุณทำยังไงคะ ที่จะให้เขาเอ่อ
อ่าหมักประมาณสักครึ่งเดือนนะครับใบก้ามปูแล้วก็เอาไปบด
ดีๆอะค่ะ
บดแล้วก็ผสมกับดิน ดินดำธรรมดาสามส่วนกับหนึ่ง
อ๋อเขาจะใช้นะคะ ใบก้ามปูต้องบดนะคะ ผสมดินหนึ่งส่วน สามส่วนต่อหนึ่งส่วนนะคะ ก้ามปูสามแล้วก็ดินหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าดินจะฟูนะคะ แล้วก็ต้นจะโตเร็วมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่ง แล้วก็ช่องแม่เปล่งล้านวิวด้วยนะคะ แล้วก็จะพามาชมบอนสีต่างๆสวยๆให้อ่าให้ชมกันนะคะ จะพามาชม บอนสีสวยๆนะคะ อุ้ยสวยมากๆเลย อันนี้ถามอีกทีว่าต้นอะไร
ไอ้เอ้วานอนเทพครับ
วานอนเทพสวยมากๆ มีต้นลูกไหมคะ
วานอนเทพน่าจะมีอยู่ฝั่งทางนู้นครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ ก็สวัสดีนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการปลูกบอนสีและไม้ฟอกอากาศมากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ